สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุขคนครับพี่น้องป้องไปสุขุทุกคนผู้อยู่ทั้งบ้านครับพี่น้องรูปแบบแนวทาง <coughs> บรรยากาศครับพี่น้อง เอฟ ซี ตามรูปแบบแนวทางพอดีกำลังอยู่หน้าอยู่ไฮอยู่หน้าดีๆพี่น้อง เอฟ ซี เซียนหนองบัวโทรมาพี่น้องเซียนหนองบัวโทรมารูปแบบแนวทางเด่นสี่คู่สี่คู่เด่นล่างกันบน รูปแบบแนวทางแค่สี่คู่เท่านั้นครับพี่น้อง เอฟ ซี รูปแบบแนวทางของเซียนหนองบัวมื้อนี้เทศสัมผัสกันสดๆพี่น้องพอดีเพิ่นโทรมาแอดเองเดินทางมาพี่น้อง เอฟ ซี อยู่ไฮอยู่หน้ามื้อนี้มาปล่อยเลขปล่อยแนวทางสัญจรพี่น้องปล่อยแนวทางสัญจรสัญจรจากบ้านมาหน้าสันเดรูปแบบแนวทางรอบนี้งวดนี้วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตามรูปแบบแนวทางของเซียนหนองบัวพี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าอีกชื่อหนึ่งเพิ่นชื่อหยังบุเดี๋ยวแอดสิสอบถามเพิ่นเพราะได้ยินว่ามีอีกชื่อหนึ่งพอเสร็จพี่น้อง เอฟ ซี ไปกดติดตามทางหน้าช่องเพิ่นไว้นำเดี๋ยวแอดสิถามให้ว่าเพิ่นชื่อหยังเพราะว่าเพิ่นจะเปิดช่องคือกันแต่ว่ายังเป็นใหม่ๆอยู่พี่น้อง เอฟ ซี แต่ยังบ่ทันรู้ว่าชื่อหยังเดี๋ยวแอดสิพาพี่น้องแฟนคลับเป็นช่องไปสอบถาม ว่าสิให้กดติดตามทางหน้าช่องทางใดรูปแบบแนวทางของเซียนหนองบัวเอิ้นง่ายๆพี่น้อง เอฟ ซี เนาะมื้อนี้สิปังหรือบ่ปัง หรือว่าสิจีดจาดบ่สี่คู่เด่นสี่คู่ล่างกันบนพี่น้อง เอฟ ซี งวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปบอกไปจากกับเซียนหนองบัวครับสัมภาษณ์กันสดๆพี่น้องพอดีโทรมาสิได้บอกได้จากันครับพี่น้อง เอฟ ซี สอบถามรายละเอียดแนวทางของเพิ่นเนาะแล้วที่ตรงจิตตรงใจแฟนคลับแฟนช่องก็ลองไปพิจารณาเอาถ้าบ่นั้นพี่น้อง เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางเซียนหนองบัวเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ครับพี่มันฝ่าหัว
แม่น <chuckles>
ฝนมาพูดมาพูดจะถ่วมน้ำ
ลิ้นลิ้น
หลังคา
สองมือซ้อนแล้วแต่ว่าหังบ่แห้งลิ้น
คือว่าเปิดช่องนี้ยังก็เปิดหน้าเฟซบ่
แม่น
ชื่อหยังสันเจ้
ยายลงร้องหนองบัว
ยายลงลองหนองบัวจี
ลุงรองหนองบัวค่ะ
แม่น
กดหานี่เห็นพอเลยจี
สำหรับ อ่าแต่ว่าเราก็เป็นมือใหม่ค่ะว่าเราหัดเฮ็ดเพราะว่าเราบ่เคยเฮ็ดจั่งซี้เราเป็นอ่าพนักงานสูตรเก่าสูตรเลขเก่าสมัยเก่าค่ะท่านผู้ชม <laughs> เราก็ยังทันละปังปานใด
อีหยังก็ ย่ำย่ำอีกท่านนึงซื้อหยังก็เจ๊
ฮะ
ซื้อหยังก็ซื้อช่องไหม
นี่ล่ะคือซ่องกับยายลงร้องหนองบัวนี่ล่ะ
ยายลงลองหนองบัวจีโอ
แม่น้
เดี๋ยวให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปกดติดตามเพิ่นไว้น้ำแน่แล้วจะทีมงานบ่เว้นว่างจังซี่นะ
ค่ะ
เออ
มื้อนี้คือรูปแบบแนวทางสี่คู่เด่นสี่คู่ล่าง
อ่า
อืม
สำหรับแนวทางของเซียนหนองบัวค่ะ
ว่างไปเลยเจ๊เอาไป
เอาแล้ว
เด่นครับเด่น
สองกับเก้าดับห้า
สองกับเก้า
สองกับเก้าดับห้า
ดับล่าง
งวดที่ผ่านมาหลุดทั้งดับหลุดทั้งนั้นเลยเนาะเจ๊
จับคู่
อ่า
จับคู่
สองสามสองเจ็ด
สองสาม
สองสาม สองเจ็ด
สองสามสองเจ็ดอะไรยังอีกเจ๊
เก้าหนึ่งเก้าสี่
เก้าหนึ่งเก้าสี่
เก้าสี่
เน้นที่เก้าหนึ่ง
ไอ้ยาเน้นที่เก้าหนึ่งพี่น้อง เอฟ ซี
อ่า แอบไปทีมปากกาแดงไว้ใส่ลูก
อืม เน้นอยู่ที่เก้าหนึ่ง
แมน
จะจะเป็นสองสาม สองเจ็ด เก้าหนึ่งเก้าสี่
แมน แมน
สี่คู่ก่อนรอพี่น้อง เอฟ ซี
อ่าสี่หางคือเก่าเหรอคะน้อง
สี่หางคือเก่านี่แหละก็ก็สิให้ เอฟ ซี เสียโทรหาโทรหา เจนี่กันย้อนเรียกมันหน่อยตัว
แม่นเพราะว่าเพิ่นจะไปเป็นเปรียบเทียบชมของเพิ่นค่ะ
อืม
ว่ามันตรงของเพิ่นเพิ่นก็จะได้เน้นค่ะบ่ตรงของเพิ่นเพิ่นก็บ่หยิบจับก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเรานำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
อืม
อ่าชื่นชอบจั่งค่อย หยิบจับค่ะ
ฝันดีบ่ละเจ
ฝันดีอยู่ได้ล่ะสว่าน ว่าจังไดล่ะ ตะกี้น่ะได้ยินดูดูเสียงแบบนี้น่ะ
อืม
แต่ว่าพักหลังๆมานี่สี่ปีห้าปีมานี่บ่ได้ยินเพิ่งคืนวันพระน่ะ
อ๋อ
แต่ได้ยินเสียง
ไอ้ยา
ได้ยินเสียงแต่ว่าหังหังคือฝันหักคือบ่ฝัน
เออ
ฝันบ้านคืนได้ยินเสียงกับเก้ห้อง
อืม
เราตั้งสติดีๆแล้วนั่งฟังสันในฝันน่ะลุกขึ้นนั่งฟังน่ะ มันละห้องว่าเก้าแปดเก้าแปด
อ้าว
บัดนี้ ฉันเฮาน่ะฟังนั่งฟังดีๆค่ะเป็นเสียงกับเก้
เออ
อืม
ถ้าเฮา บ่ฟังบ่ใส่ใจฟังหรือว่าอุ๊ยกับเก้ห้องนั้นถ้าเป็นคือเสียงคนนั่งเว้ากันอยู่หน้าบ้านเนี่ย
อืม คือจะเสีย
คันเฮาฟังดีๆก็เป็นเสียงกับเก้ถ้าเฮาบ่ใส่ใจฟังแล้วเป็นเสียงคนเว้า
ครับ
ตะกี้ได้ยินดูดูแบบนี้น่ะ
อืม
บ่ได้ยินมาจะโดนปีแล้วเพิ่งได้ยินคืนวันพระว่างั้น
อืม
ไอ้ยา
อันแล้วเจ๊ได้ยินดูๆตะกี้น่ะมันออกบ่เจ๊
ออก
ออกอีหลีบ่
เออออกอีหลี
โอ้
อันนี้เริ่มเริ่มกลับมางวดแรกมันว่าเจเนี่ย
แม่นเพิ่งล่ะเพิ่งวันพระวังหันล่ะเพิ่งจะฝันเพิ่งได้ยินแบบนี้อีกนะมันโดนปีแล้ว
อืม
โดนบ่โดนตั้งแต่สมัยเด็กสมัยพ่อใหญ่ทักษิณเป็นนายก
อืม
ตะกี้น่ะได้ยินแบบนี้ล่ะได้ยินดูกลางเว้นก็ได้ยินนั่งอยู่ซื่อๆก็ได้ยินตะกี้
ครับ
อืม
นั่งอยู่กลางเย็นน่ะ
อืม อืม
ก็ได้ยินอันนี้จางมาบ่ได้ยินมาโดนแล้วล่ะแต่ว่าเมื่อคืนวันพระน่ะช่วงตีสองกว่าๆนี่ล่ะหูเมียขึ้นมาสะดุ้งขึ้นมาตีสองกว่าตีสาม
ครับ
เออ
คันเฮาตั้งใจฟังถ้าเป็นเสียงกับเจ๊เก้าแปดเก้าแปด
เออ
ถ้าบ่ตั้งใจฟังถ้าเป็นเสียงคนนั่งเว้ากันอยู่หน้าบ้านเนี่ยเขาก็เว้าเรื่องเก้าแปดเก้าแปดที่สอง
อืม อืม
อ้าว
อ่า
อันนี้แม่นบ่เป็นอันเด้อ
<chuckles>
อันนี้ความฝัน
เป็น เป็นเลขฝันนะเจ๊เนาะ
อ่าอันนี้เป็นฝันเป็นแนวทางฝัน
แม่น
อืมอ่ะสี่คู่เด่นกับเลขฝันหนึ่งครับพี่น้อง เอฟ ซีฮะฝากไว้เป็นแนวทางนะเจ๊เนาะ
ค่ะ อ่า
จ้าจ้า
อ่าอ่าโชคหาหมานครับพี่น้องเอฟ
ค่ะ อ่าขอบคุณเจ้หลายๆค่ะ
ซี
อ่า
หาโชคหาหมานพี่น้อง
เอามาสั่งมากับเจ้ห้องเป็นเลขกันนะพี่น้องเลย <chuckles>
ครับแก คนแค่นี้นั่นน่ะเนาะ
อ่าแต่ก่อนเราว่าเราเคยได้ยินแบบนี้น่ะนานแล้วค่ะท่านผู้ชมตั้งแต่สี่ห้าปีขึ้นหลัง
เออ เออ
เก้าปีสิบปีขึ้นหลังอ่าคือจังได้ยินเสียงสัตว์เว้ากันแบบเนี้ยอ่าหรือว่ามาฮ้องบอกอย่างเงี้ยนะคะท่านผู้ชมแต่ว่ามันเคยออกเราก็เลยอยากเอามานำเสนอเป็นแนวทางนำเนาะ
อืม อืม
อ่า
อ่ะดูตัวเลขแนวทาง
สำหรับเซียนหนองบัวค่ะเซียนหนองบัวสี่คู่เด่นค่ะ
อ่า
เด่นมาที่ตัวใดแอด
เด่นอยู่ที่สองกับเก้า
กับคู่
สี่สองสามสองเจ็ดเก้าหนึ่งเก้าสี่
ค่ะ
วงกลมที่เก้าหนึ่งส่วนเลขฝันพี่น้อง
อ่า
เอฟ ซี หางเดียวขอหลอกเก้าแปดกับแก่บอกเลขแล้วว่า
อ่า อ่าอันนี้ฝันฝันมากับแก้บอกก็คือแปดเก้าเก้าแปดค่ะอ่าส่วนระดับล่างไปที่
อืม กับร่างที่ห้า
ระดับไปที่ห้าค่ะท่านผู้ชมอ่าอันนี้ก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับแนวทางของเอ่อเซียนหนองบัวลำพูด้วยค่ะท่านผู้ชม
เออแปลกมันเดี๋ยวว่ามีหนึ่งสองพี่น้อง
เออ
ปกติมีหนึ่งสองนี่ดีเฮ่เลยเด้
<laughs>
รูปแบบแนวทางของเพิ่นบ่งามดอกพี่น้องแต่ว่าหากโอ้ถ้าได้เดินได้เดินเงา
ค่ะ แมน ค่ะ
ครับ
อ่าจังไหนกับพิจารณาเบิ่งนะคะแนวทางของเรา
อ่ะ
เอ่อตรงคิดตรงแก่จังค่อยหยิบจับค่ะ
จบหมายลำด้วยครับพี่น้อง เอฟ ซีทุกท่านอย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์อ่ะเจอกันใหม่ครับพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี ทุกท่านผมก็จะอย่างลาไปก่อนสวัสดีครับพี่น้องครับ
ค่ะ